ฟูด้าจี้เย็นรักษามะเร็งตับอ่อน รักษาได้สำเร็จ โดยไม่ต้องผ่านการผ่าตัด ผู้ป่วยรายหนึ่ง ซึ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งตับอ่อน ได้เดินทางมายังโรงพยาบาลฟูด้าเพื่อเข้ารับการรักษาด้วยวิธี จี้เย็น ซึ่งเป็นการทำลายเซลล์มะเร็งด้วยอุณหภูมิเยือกแข็ง เทคนิคนี้ถือเป็นทางเลือกที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยสูงอายุที่ไม่สามารถเข้ารับการผ่าตัดได้ หรือไม่ต้องการผ่าตัด เนื่องจากเป็นการรักษาที่มีแผลเล็ก และสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว นอกจากการให้บริการรักษาแล้ว โรงพยาบาลฟูด้ายังเป็นผู้นำด้านการวิจัยเกี่ยวกับการรักษามะเร็งตับอ่อนด้วย เทคโนโลยีจี้เย็นมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี งานวิจัยของโรงพยาบาลได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ระดับโลก และถูกจัดเก็บไว้ในห้องสมุดการแพทย์แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา เพื่อให้แพทย์และนักวิจัยทั่วโลกสามารถเข้าศึกษา และนำไปใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยต่อไป
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด